ยามบ่วงต่อพี่น้อง คลิปก่อนตะกี้ โทรศัพท์มันตัดครับ <laughs> เอาใส่โทรศัพท์ถ่ายครับ กดตัด ยามบ่วงต่อครับ งานบ่หมานครับ ขาด โอ้ย แท้ก็หกคัก จักบ่วงอยู่ไส โอ้ย พี่ นี่พี่น้อง โอ้ หกแฮง ครับท่าน พอดีเกี่ยวแล้วพี่น้อง เขาก็ได้ แต่ว่าก็บ่มี ขารถ รถกำลังอังตอนนี้ <laughs> กำลังแย่งกัน ญาดกัน โอ้ย เอ้ย บ่มีหนูสมอ เอาพี่น้อง ถืกหนูครับ หนูก่อนพี่น้อง หนูก่อน ถืกตัวหนึ่งอยู่ครับ ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ความงาม นี่แหละครับ ชีวิตคนอยู่นำบ้านนอกบ้านนาเฮา หาอยากหากินไป เพื่อลดต้นทุน ลดรายจ่ายของในครัวเรือนครับ ก็หาอยากหากิน หาแนวที่มีนำถิ่นฐานบ้านเฮานี่แหละครับ ซื้อหลายก็บ่ไหว รายได้ก็มันบ่สูงครับ รายได้บ่หลาย ก็ต้องหากินไปนำครับ เพราะว่าปีนี้ก็บ่เป็นราคาครับ ข้าวก็ได้ ราคาถืกหลาย ถืกแฮง ขายก็บ่ได้ค่าทุนครับ ลงทุนหลาย ขายได้น้อย ขาดทุนครับ ครับ บ่วงเบิดละพี่น้อง พยายามรอบ พยายามปลาต่อครับ ให้เบิ่งดางนกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมายามรอบ นกดางคือสิบ่ถืกครับ บ่ถืกครับ อ้าว ถืกอยู่พี่น้อง นกถืกดางครับ โอ้ย ดางคุณจอยถืกสองเลย ดางเขาถืกตัวหนึ่งครับ นกขาวแดงครับ กดนกครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง เขียวตัวหนึ่ง มันครับ ท้องขาวจูนพูนเลย ยามรอบพี่น้องมัน โอ้ย หลังนี้เป็นเปียกๆ ครับ ตัวหนึ่งครับ ปลา เทก่อนพี่น้อง หลังนี้สิมีปลาน้อยครับ ปลาเข็งน้อย หลังนี้ครับ โอ้ หลายตัวอยู่พี่น้อง สองสามตัวพอดีป่นอยู่ครับ ปลาก็ได้ โอ้ ครับ สามครับ พี่น้อง สามตัว ตัวงามอยู่ครับ ป่นแกงอิ่มหมดแล้วครับ หมานอยู่มื้อนี้ หลังนี้ริ้วหักครับพี่น้อง ริ้วรอบหัก ปลาออกได้ครับ นี่ประมาณ เอาครับพี่น้อง หมานอยู่ครับ ทั้งปลา ทั้งหนู ทั้งนก ครับ บรรยากาศฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ